อึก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 อย่างนี้นะมันจะเหนื่อยน้อยสายตัวเนี้ยเอามาสอดทางมือทางแขนเข้าไปที่หัวใจนะเขาก็จะปล่อยลมลวดเนี้ยจะเป็นตัวที่เข้าไปอยู่ในเส้นเลือดแล้วมันช่วยขยายเส้นเลือดให้มันเดินได้ดี
อืม
หัวใจอยู่ตรงไหน
ด้านซ้ายค่ะ
แต่มันจริงแล้วมันอยู่ตรงกลางวิดีโอนี้สำคัญมากเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคนรักของคุณ ถามก่อนคุณรักแฟนคุณไหม
รักค่ะ
รักพ่อแม่คุณไหม
แน่นอนค่ะรักมากค่ะ
โอเคงั้นผมถามคุณเลยนะที่อยู่ในวิดีโอนี้ด้วยนะถามว่าถ้าหัวใจอุดตันกระทันหันคุณจะรู้วิธีการปฐมพยาบาลอย่างไรเพราะคนไทยเป็นเยอะมาก
อืมแบบไหนอะคะอาจารย์รักแต่ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยคนไทย4คนในอนาคตนี้จะมีโอกาสเป็นเส้นเลือดอุดตันกระทันหันและคนส่วนใหญ่จะเสียชีวิตก่อนไปถึงโรงพยาบาลเพราะนั้นถ้าเรารู้เราจะแก้ไขทันถูกไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆคุณรักจริงไม่จริงอะรักแต่ทำไม่ได้แต่ทำไมคุณรู้เรื่องมือถือรุ่นอะไรนาฬิการุ่นอะไรรถยนต์รุ่นอะไรแล้วทำไมลืมไปเลยใช่ไหม
รักค่ะ ใช่ค่ะ
สำคัญมากเพราะประเทศญี่ปุ่นหมอญี่ปุ่นออกมารณรงค์แล้วว่าเรื่องนี้คุณต้องรู้ทุกคนนี่ครับคุณหมอนากามุระมาซาโตะออกมาเผยว่าต้องรู้และเด็กนักเรียนในประเทศญี่ปุ่นได้เรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลด้วยและพอเป็นผู้ใหญ่ก็ลืมอีกก็เลยต้องมาเน้นอีกทีหนึ่ง
อืม
และถ้ารู้คุณต้องรีบแชร์เพราะคุณจะช่วยคนรักของคุณและอนาคตคนรักของคุณจะช่วยคุณด้วยเพราะอาจจะเป็นคุณและผมแล้ววันนี้จะมาพูดถึงการปฐมพยาบาลอาการและเราควรจะรักษายังไงที่ผ่านมาเราเป็นและเราค่อยรู้ไม่ใช่เราต้องรู้ก่อนแล้วค่อยป้องกันได้ ก่อนอื่นอาการเป็นยังไงถ้าอาการแบบนี้บอกว่าต้องเรียกรถพยาบาลทันทีไม่ต้องเกรงใจผมว่าไง
ให้เรียกรถพยาบาลทันทีไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจมาดูอาการยังไง
มีอาการอะไรบ้างคะ
ดีมากอาการที่1คือแน่นหน้าอกแล้วก็รู้สึกโดนกดทับหน้าอกแล้วก็หายใจไม่สะดวกเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นเร็วผิดปกติอันเนี้ยระวังให้ดีและการคือปวดแขนปวดไหล่ปวดคอปวดกราม
แล้วปวดฟันกรามปวดคอเกี่ยวอะไรกันนะคะอาจารย์
มันเกี่ยวข้องอะไรครับหัวใจมันเกี่ยวอะไรกับกรามหัวใจเกี่ยวอะไรกับไหล่กับคออยากพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวข้องหมอบอกเลยนะว่า迷わずすぐ救急車คืออย่าเกรงใจให้เรียกรถพยาบาลด่วนเลยเพราะว่าถ้าคุณปล่อยไว้คุณตันปุ๊บไม่กี่ชั่วโมงเซลล์มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปอีกโลกหนึ่ง
อืม
ไปอีกโลกนึงก็คือกลับมาไม่ได้แล้วอ่ะสำคัญมากนะแต่ก็ยังมีบางกรณีที่ไม่มีอาการเลย
ค่ะ
ไม่มีอาการแล้วไปเลยโอ้โหเรื่องใหญ่เนาะ
คนที่ไม่มีอาการแล้วจะดูยังไงคะอาจารย์
คนที่ไม่มีอาการดูไงเหรอฮะ
ค่ะ
คนที่ไม่มีอาการจะเป็นคนประเภทเบาหวานและคนชราเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะเวลาเป็นเบาหวานเนี่ยเส้นประสาทจะมีความรู้สึกน้อยคนชราจะมีความรู้สึกช้ามากแล้วแต่ถ้าเห็นว่าหัวใจผิดปกติหรือเขามีผิดปกตินะดูชีพจรปุ๊บรีบส่งโรงพยาบาลด่วนเลยมาดูวิธีการปฐมพยาบาลกันดีกว่าปฐมพยาบาลต้องทำไง
ปฐมพยาบาลน่าจะปั๊มหัวใจค่ะอาจารย์
ถูกต้องยังไง
น่าจะปั๊มรัวๆตรงที่หน้าอกด้านซ้ายเหรอคะ
โอ้ยถูกนิดๆคำตอบหัวใจอยู่ตรงไหน
ด้านซ้ายค่ะ
แต่มันจริงแล้วมันอยู่ตรงกลางให้ปั๊มตรงกลาง
อ๋อ
หน้าอกแล้วลึกเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
อ๋อ ไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าเอาที่แบบเร็วที่สุดให้เขาฟื้นนะคะ
ใช่ ทำมือยังไงมือประสานอย่างนี้ครับมือประสานอย่างนี้แล้วกดลึกลงไป5 เซนไม่ไปกลัวซี่โครงหักนะหลายคนจะมีคำถามว่ากลัวซี่โครงหักอย่ากลัวเพราะคุณจะต้องกระตุ้นให้เขามีลมหายใจความเร็ว 100 ครั้งต่อนาทีก็คือ 1 นาทีมีกี่วิ
อืม 60วิค่ะ
60 วิเพราะนั้นต้องเร็วกว่า 1 วิ1 2 3 4 5 6 7แล้วเวลาที่คุณปั๊มอย่าหยุดจนกว่ารถพยาบาลมาผมว่าไงอย่า
อย่าหยุด
จนกว่า
รถพยาบาลจะมา
ทำไงคุณต้องปั๊มไปด้วยแล้วตะโกนไปด้วยช่วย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 ด้วยกันนะหยุดไปแล้วก็วิ่งไปหาแล้วกลับมาไม่ได้นะคุณต้องปั๊มไปด้วยแล้วบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้วช่วยโทรศัพท์หาโรงพยาบาลเรียกรถพยาบาลด่วนปั๊มตลอดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคุณไม่เคยเรียนรู้แล้วตึงแล้วก็ลดน้ำหนักเข้าไปอึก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 อย่างนี้นะมันจะเหนื่อยน้อยถ้าคุณทำอย่างนี้มันจะล้ามือมากคุณต้องใช้อย่างนี้อึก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 นะทำอย่างนี้อย่างนี้คุณล้ามือมากลองทำดูดิลองฝึกดูนะฮะแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นเด็กม.ปลายเด็กม.ต้นเนี่ยเขาฝึกให้เรียนรู้เพราะอะไรเพราะจะได้ช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสำคัญมาก
อ๋อ แล้วเครื่อง AED อะคะอาจารย์
ดีมากเพราะในสถานที่สาธารณะของประเทศญี่ปุ่นของประเทศไทยก็บางห้างนะก็จะมีเครื่อง AED ถ้าเรารู้จัก AED ไว้จะดีมากเครื่องนี้ใช้ไม่ยากก็คือพอกดปุ่มปุ๊บมันจะอธิบายเลยว่าเอาสายนี้มาแปะข้างบนสายนี้มาแปะข้างล่างมันจะมีอธิบายแล้วก็ถอยออกห่างนะมันจะมี3 2 1มันจะกระตุ้นออกมาใช้ไม่ยากครับก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนรู้ไว้นะแต่ไปที่ที่อยู่ในชนบทหรือบางที่เนี่ยเราไม่มีเครื่อง AED ตรงนี้สำคัญเลยอันนี้สำคัญเลย
อาจารย์คะแล้วปั๊มหัวใจกับ AED มันต้องทำไปควบคู่หรือว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคะ
อ๋อไม่ AED กับปั๊มหัวใจคนละอันกัน AED คือใช้ไฟกระตุ้นให้ตื่นแต่ว่าปั๊มเนี่ยควรปั๊มไปเรื่อยๆเพราะกระตุ้นแล้วอาจจะไม่ตื่นก็ได้ต้องให้ออกซิเจนเข้าออกเข้าออกเข้าออกเป็นการหายใจแทนเอามาดูต่อการรักษาทำยังไงจะมีอยู่2อย่างใหญ่ๆอันแรกวิธีการรักษาแบบบอลลูน
เคย
คุณเห็นนี่ไหม
คืออะไรคะอาจารย์
ลวด
อ๋อลวดเหรอคะ
ลวดเนี้ยจะเป็นตัวที่เข้าไปอยู่ในเส้นเลือดแล้วมันช่วยขยายเส้นเลือดให้มันเดินได้ดีถ้าไม่มีตัวนั้นเส้นเลือดก็จะตีบเส้นเลือดตีบแล้วจะเดินได้ดีไหม
ไม่ดีค่ะ
โอเคมาดูนี่นะถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมนี่คือเส้นเลือดที่ตีบอยู่ในธรรมดาเนี่ยตีบอยู่ใช่ไหมแล้วถ้าใส่ลวดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยเบลอเลยปังออกมาเห็นไหมจากตีบนี่เบลอเลย
ต่างกันเยอะเลยค่ะ
ใช่ก็เพราะอะไรเพราะว่าเอาเส้นลวดได้คำถามคือเอาเส้นลวดเข้าไปได้ยังไง
ใช่ค่ะอยากรู้มากเลย
เส้นเลือดจะใช้วิธีแบบนี้ครับนี่ครับเห็นสายไหม
ค่ะ
สายตัวนี้เป็นสายที่เอามาสอดทางมือทางแขนเข้าไปที่หัวใจนะพอเข้าไปในเส้นเลือดไปถึงที่หัวใจแล้วนะฮะเขาก็จะปล่อยลมออกมาเพื่อให้ขยายเส้นเลือดให้มันพองออกมาพอขยายเส้นเลือดเสร็จก็เอาสายนั้นออกแล้วลวดก็จะพองและจะไม่ยุบมันก็จะขึงให้เส้นเลือดกลางอยู่ตรงนั้นทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วมันก็จะอยู่นั้นตลอดชีวิต
อืม แล้วมันไม่เกิดสนิมเหรอคะอาจารย์
ดีมากไม่เกิดสนิมและไม่พอธรรมดาแล้วเนี่ยตัวนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆเซลล์เราอ่ะมันจะทำให้เส้นเลือดตีบอีกนะแต่เขาใช้ยาพิเศษในการทาเส้นเลือดนี้ทำให้เส้นเลือดไม่ตีบอีก
โอ้ อื
เจ๋งเลย
มเคยได้ยินคำว่าบายพาสอะค่ะอาจารย์มันคืออะไรอะคะ
โอ้รู้เยอะนะ bypass คืออะไรคือการเอาเส้นเลือดมาต่อกัน bypass อ่ะมันหนักกว่าบอลลูนจำไว้นะ bypass คือเส้นเลือดมันพังแล้วมันเสื่อมแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว ขยายไม่ได้แล้วเส้นเลือดอาจจะแตกหรือกรอบก็เลยต้องเอาเส้นเลือดอื่นอวัยวะอื่นของร่างกายเอามาต่อแล้วต้องแหวะออกมาโอ้โหต้องผ่าตัดหนักเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากใช้เวลามากเสี่ยงเยอะเพราะเส้นเลือดมันเก่าแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อืม อืม อืมแล้วเราแก้เส้นเลือดกรอบได้ยังไงบ้างอะคะอาจารย์
ดีมากคำถามก็คือไอ้เส้นเลือดกรอบเนี่ยพอเป็นแล้วมันจะกลับมาไม่ได้แล้วคนที่อายุ100 ปีคนที่อายุมากแต่อายุเส้นเลือดแข็งแรงคุณจะดูอ่อนเยาว์มากกว่าวัยเพราะอะไรครับเพราะว่าเส้นเลือดถ้ามันแข็งแรงมีการยืดหยุ่นได้ดีไหลเวียนของเลือดได้ดีก็ส่งสารอาหารออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้ดีแต่คนส่วนใหญ่เขามีเส้นเลือดที่เปราะบางหรือกรอบเนื่องจากการกิน
อืม
วิธีการก็คือดีที่คุณถามป้องกันด้วยการกิน
เคยได้ยินว่าคนเป็นโรคหัวใจอะค่ะอยู่ได้ประมาณ5-10 ปีจริงไหมคะ
โอ้ก็มีส่วนนะก็เรื่องโรคหัวใจนี่ไม่พอนะโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดสมองด้วยนะจริงๆแล้วอยู่ได้นานอยู่ที่หลังจากผ่าตัดแล้วพฤติกรรมการกิน
อื
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ไงรู้ไหมคุณกินอะไรทำให้เส้นเลือดอุดตันหรือเส้นเลือดเกาะแตกง่าย
ม กินน้ำมันเหรอคะ
โอ้โหความรู้เยอะนะคุณกินเนื้อหมูเยอะใช่ไหมคุณกินเนื้อวัวเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณกินน้ำมันพืชโดยไม่รู้ตัว มันเยอะมากไอ้น้ำมันพืชเนี่ยแหละคือตัวปัญหาเลยในขนมก็ใช่ในพวกมันฝรั่งทอดอมน้ำมันในปลาท่องโกในแกงเขียวหวานในหมูชุบแป้งทอดของทอดของอะไรมันอยู่ในนั้นเรานึกว่าเราไม่รู้เรื่องเลยเรากินหมูน้อยแต่ที่ไหนได้น้ำมันพืช
อืม อืม อืมมีวิธีป้องกันไหมคะอาจารย์
วิธีป้องกันเหรอครับรู้ไหมว่ามันต้องกินน้ำมันที่ balance กันเคยรู้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
balance ระหว่างเนื้อหมูเนื้อวัวและน้ำมันพืชกลุ่มนั้นคือกลุ่มทำให้คอเลสเตอรอลสูงและไขมันอุดตันตัวที่ balance ก็คือน้ำมัน DHA กับ EPA ซึ่งอยู่ในปลาหลังเขียวที่มาจากต่างประเทศเคยเห็นไหมปลาหลังเขียวอ่ะมันอยู่ในน้ำเย็นทำไมเส้นเลือดมันไม่แข็งตัวเพราะมันมีน้ำมัน DHA กับ EPA อยู่ในเส้นเลือดของมันมันถึง balance กันไงปัจจุบันนี้เรากินพวกหมูหรือน้ำมันพืชเนี่ย40 ต่อ 1อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เส้นเลือดเรากรอบหรือเส้นเลือดเราเปราะบางหรือไม่รู้ตัวในประเทศกรีนแลนด์เป็นประเทศที่กินแต่ปลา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 มีคนที่เป็นเส้นเลือดอุดตันน้อยมากกับอีกประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประเทศเดนมาร์กไม่กินปลาหลังเขียวทำให้เส้นเลือดอุดตันเยอะมากกินแต่หมูหมูหมูวัววัววัวก็เลยมีความแตกต่างของการเป็นโรคอุดตันเส้นเลือดนี่คือคำตอบเราป้องกันได้หนึ่งในนั้นก็คือผมเคยเป็นคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์สูงลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ได้เพราะเราไม่ได้เติมน้ำมัน DHA กับ EPA นั่นแหละคือตัว balance ถามใช่ไหมกินอะไรก็เหมือนเดิมที่อธิบายไปแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ถามต่อว่าหากินอะไรที่ไหนยังไงต้องทุกครั้งก็ต้องมีการอธิบายแล้วผมก็ต้องนำเข้าในประเทศเพื่อที่จะเลือกกินที่ดีที่สุดแล้วให้พ่อผมแม่ผมกินไปตรวจคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ดีเลยนี่ผมกินตัวนี้เพราะอะไรครับไอ้ดีนะมันมีหลุมพรางด้วยคือการนำเข้ามาจากต่างประเทศมันมีข้อเสียคือโดนความร้อนแล้วมันจะเกิดการเน่าเกิดกลายเป็นพิษกินเพื่อช่วยให้ร่างกายเราดีแต่กลายเป็นว่ากินพิษก็ทำให้เราเสื่อมมากขึ้นทำให้เราเป็นโรคอย่างอื่นแทน ตัวนี้มันมีข้อดีอีกอย่างนึงคือนี่ผมจะเปิดให้ดูมีแคปซูลพิเศษ มันเป็นแคปซูลพิเศษแคปซูลตัวนี้เป็นแคปซูลที่ช่วยทำให้มีการดูดซึมในลำไส้ได้เยอะกว่าบางทีบอกเอ้ยตั้งเยอะตั้งน้อยตั้งเยอะน้อยจริงๆไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าดูดซึมเข้าร่างกายได้เยอะหรือน้อยมากกว่าและที่2มีการตรวจประหลอดแล้วก็มีการเช็คผมเคยไปเช็คนะพวกน้ำมัน DHA กับ EPA ที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพเปลี่ยนเป็นของเสียแล้วเรากินเข้าไปเนี่ยอันตรายผมเคยเช็คแล้วว่าแล้วกินให้ดูเลยนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะก็ให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะเพื่อป้องกันร่างกายของคุณเองอย่าลืมนะคนที่เป็นไขมันอุดตันเนี่ยมีเยอะมากระดับ 2 3 4 ในประเทศไทยปล่อยให้มันเป็นมันทรมานและปวดแล้วเสียเงินมากวิธีก็คือการป้องกันโดยการกินน้ำมัน DHA กับ EPA มันเป็นวิธีการป้องกันถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add เข้ามาเมื่อ add มาแล้วให้เขียนว่าสนใจน้ำมัน DHA กับ EPA เราจะส่งข้อมูลให้และเพื่อนๆต้องดูให้จบนะเพื่อนๆต้องดูให้จบเพราะถ้าดูไม่จบคุณจะไม่เข้าใจว่ามันเจ๋งยังไงหรือไม่ดียังไงคุณต้องรู้เรื่องนี้เพราะเป็นประโยชน์ต่อคุณและคนรักของคุณอย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นได้รู้จักเรื่องนี้ด้วยครับอย่าลืม add มานะครับ